คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หากพูดถึงอาชีพที่มีความเสี่ยง แต่มีความมั่นคง และมีประโยชน์ต่อประเทศชาตินั้น อาชีพนักสำรวจปิโตรเลียม ก็ถือว่าอยู่ในขอบเขตอาชีพนั้นเช่นกันนะคะ เพราะเมื่อใดที่โชคดีขุดพบแหล่งปิโตรเลียม ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าจะมีปริมาณปิโตรเลียมมากน้อยเพียงไร ซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่นี้ก็คือ วิศวกรแหล่งกักเก็บ และอาชีพนี้จะมีความสำคัญมากน้อยเพียงไร ไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซังนะคะ เป็นวิศวกรแหล่งกักเก็บหรือที่เรียกว่า Reservoir Engineer ค่ะ
สวัสดีครับเออผมชื่อปัณพรปัญญาพรนะครับ เป็นวิศวกรแหล่งกักเก็บหรือว่า Reservoir Engineer ครับ
หน้าที่ของเราเนี่ยก็จะต้องดูว่าเรามีน้ำมันอยู่ใต้ผืนโลกเท่าไหร่ แล้วเราจะสามารถเอามันขึ้นมาได้เท่าไหร่ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังต้องวางแผนการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็คอยควบคุมติดตามการผลิตที่เราวางแผนไว้ว่ามันเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่าค่ะ
วิศวกรแหล่งกักเก็บเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดิน ซึ่งไม่เคยมีใครมองเห็น แต่เราต้องนำมันออกมาแล้วก็เข้าใจมัน
ก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้เนี่ยพลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากของประเทศนะคะ อาชีพของซังเนี่ยก็จะมีประโยชน์ก็คือจะทำให้เราสามารถเอาน้ำมันหรือว่าเอาแก๊สธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยขึ้นมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
สำหรับน้องๆที่สนใจในตำแหน่งวิศวกรแหล่งกักเก็บนะครับ ต้องให้น้องๆขยันเรียนนะครับ พยายามศึกษาทางด้านเคมีฟิสิกส์เลขมากๆ แล้วก็ที่อยากจะฝากก็คือเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าตรงนี้เราต้องเดินทางบ่อย แล้วก็ communicate กับคนหลายๆเชื้อชาติครับผม
สนับสนุนการคืนโลกสวยสู่สังคมโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน